เท้า <coughs> เอาเข้าใส่เสื้อหนาวไว้ทุกคืน จะได้อบอุ่น เอ๊ะ หรือว่าดีแล้วเนี่ย นี่ แล้วกระดกได้มั่งเนี่ย <laughs> ก็ยังดี <laughs> ไม่แน่นะ อาจจะเดินได้ ว้าย จะซื้อเลสให้ 5 บาท จะซื้อเลสให้เป็นของขวัญเขา 5 บาท ถ้าเขาเดินได้ นี่ค่ะ เอาเท้าเก็บไว้ละ สองข้าง อบอุ่น เดี๋ยวหมดหนาวนี้เราจะซื้อผ้าตวบขี้งาไว้สักตั้ง สักหกผืน แล้วก็จะเอามาเย็บถุงใส่ เอาไว้ใส่ เอาไว้ห่ม เป๋นถุงนอน <laughs> หน้าหนาวอุ่นดี ผ้าตวบขี้งาอุ่นดีนะ <laughs> ได้เวลาจะเอนหลังแล้วค่ะ จะนอนแล้วค่ะ นมค่ะ หวาน โอเคค่ะ กู๊ดไนท์ค่ะ ไม่แน่นะ ตื่นขึ้นมายามวิกาล <laughs> อาจจะมาร้องเพลงอีก